ตูน สตูนมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ สำรวจใหญ่แม่เอาเบาะมาให้นอน สำรวจใหญ่สำรวจใหญ่เขา หันหน้ามาสิลูก ทักทายสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็หันหน้ามาสิคะคุณสวย เดินเยื้องย่างเป็นนางพญาสำรวจนะคะ สำรวจบ้านเขา เงยหน้าได้ยัง ไม่สนแม่ เวลากระโดดขึ้นกระโดดลงนี่ต้องส่งเสียงนะคะ คนอื่นๆก็ตะมุตะมิเหมือนเดิมนะคะตะมุตะมิสำรวจ เดินยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ยังไม่ง่วงนอนกันก็จะพากันแบบว่าเดิน เดินไปทั่วบ้านนั่นแหละโดยเฉพาะแม่เดินไปไหนก็จะเดินตามเนาะ แล้วก็มานั่งแมะตรงเนี้ยลูกสาวเนี่ย โอ้โหพี่ทองพูนใส่เสื้อหล่อจังเลย แต่งตัวก่อนครับทองมาก็อยากจะออกเหรอลูก อยากออกไปข้างนอกใช่ไหม เดี๋ยวแม่ให้ออกนะลูกนะ หรือจะออกเลยตุนตุนก็อยากจะออกใช่ไหม ไปงั้นแม่ให้เปิดประตูให้ออกป่ะ นี่ดูมีใครออกบ้างนี่นี่ นี่ไปทองมาไปไหมลูก ทองมาไปไหมไปเร็ว ไปไหมสตูนไปไหม ฮะไปไหมลูกออกไหม ไม่ออกพี่ทองทวีทองมณีจะออกแล้วนะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เคยออกกันประจำนะคะ ออกไปเล่นอยู่หน้าบ้านประจำ สำรวจกินก่อนแม่ ไปเลยแม่จะปิดประตูแล้วเร็ว จะออกก็รีบออก ไป อาบแดดละลูกโอ้โหมีแดดอ่อนๆให้อาบด้วย แม่ทองมาแม่ทองมากับทองพูนอาบแดดอยู่ตรงมุมหน้าข้างหน้านะคะ นี่ อาบแดดสวยๆกับดูต้นไม้เขียวขจีของบ้านเรา บ้านเรามีแต่ต้นไม้ตรงนี้ค่ะ ยังพอมีมุมเขียวให้เห็นบ้าง เป็นมุมที่ลูกๆชอบไปนั่งไปนอนกันอยู่ตรงนั้นนะคะ หน้าบ้านนี่แม่กิ่งจะปิดกั้นหมดแล้วนะคะไม่ให้ออกได้ พวกเขาก็เลยต้องปล่อยให้พวกเขาที่เคยออกออกมานั่งเล่นตรงนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆ ทำอะไรลูกสาว ฮะ ฮะ อย่าทำของแม่ตกนะ ถูไถถูไถไปแล้วก็ตกนี่ยุ่งเลยนะ เดี๋ยวกลับเข้าไปดูลูกๆในบ้านดีกว่านะคะ เมื่อกี้สตุลออกไปแล้วค่ะ ออกไปแล้วแล้วก็ขอกลับเข้ามานะคะ ไม่อยากอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่ทองพูนกับพี่ทองมณีอยู่นางเลยไม่ค่อยอยากจะอยู่สักเท่าไหร่ ออกมาก็จะมายืนส่องแบบนี้ค่ะ ดีว่าประตูเป็นกระจกใสเนาะ ก็จะมองเห็นชัด ทองอ้นห้ามเยี่ยวใส่เบาะนะลูก เบาะแม่เอามาให้นอนเล่นกันนะ ห้ามเยี่ยวใส่นะ รู้ไหม รู้ไหมคะ เพราะว่านางชอบเป็นแมวที่ชอบเยี่ยวไปทั่วเลยนะคะ แม่สายลุง แม่สายลุงอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เก่ง เดินขึ้นเดินลงข้างบนข้างล่างนะคะ แต่นางก็จะเหมือนกับว่าตัวคนเดียวอ่ะไม่มีใครแล้วก็ไม่กล้าที่จะออกมาเดินเล่นแบบ ทั่วไปเหมือนลูกๆเขาเนาะ เพราะว่านางก็ขี้กลัว ทำอะไรกลุ่มนี้ยังสำรวจไม่เสร็จเหรอลูก ยังสำรวจบ้านไม่เสร็จอีกเหรอฮะ มีทั้งสำรวจ มีทั้งเข้าห้องน้ำ มีทั้งเล่นซุกซนนะคะ เนี่ยถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะพากันเข้าห้องน้ำ เข้าให้เรียบร้อยนะลูก เดี๋ยวแม่จะเก็บ พวกหนูแล้วนะ ชีวิตของแม่กิ่งตื่นเช้ามาก็สิ่งที่ต้องทำก็เนี่ยค่ะ เฮ้ย ลูกสาวทำอะไร กอดอะไรลูก ทำอะไร ทำอะไร อ๋อ มีกระดาษที่มันออกจากกล่องนะคะ แม่ก็ว่าเอ๊ะนางทำอะไร ชีวิตของแม่ตื่นเช้ามาก็นี่แหละ เก็บอื้อเก็บฉี่ลูกๆ เช็ดขี้หูขี้ตาให้ลูกๆ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านเนี่ยค่ะ เป็นชีวิตประจำวัน กว่าจะเสร็จ นี่ก็ซนไม่เบาเหมือนกัน คนสวยกับปุ๊กลุกเนี่ย แล้วก็ต้องมาถ่ายคลิป ให้กับพ่อพ่อแม่ส่งการบ้านให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูความน่ารักของลูกๆด้วยค่ะ เดินแหมะตรงโน้นเดินแหมะตรงนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรจะมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ฟังนะคะ เดี๋ยวยังไงพ่อพ่อแม่ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ มุมแต่ละมุมแต่ละมุมของลูกๆเนาะ โอ้โหนำชัยหล่อจังเลยลูก ฮะ หนุ่มผมแกะของแม่นี่มันหล่อจริงๆใส่เสื้อเนี่ย ไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไหนอีกลูกจะไปไหน เข้าห้องน้ำอ๋อจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ เก่งซะเหลือเกิน ฮะ โอ้ น้องอยู่ใกล้ๆไม่ยอม เก่งจังเลยนะลูกสาวเนี่ย ฮะลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใครเก่งจังเลย ถึงจะแวดแวดกับน้องแต่นางก็น่ารักกับคนอื่นเยอะนะคะเวลาบางช่วงอารมณ์นางก็แต่งตัวให้น้อง บางช่วงอารมณ์ก็จะแวดแวดใส่ กระจกนี้มองไม่ค่อยเห็นเหรอลูก ฮะ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมก็เห็นอยู่นะ เดี๋ยวทำภารกิจของลูกๆเสร็จแล้วทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะออกไปประตูน้ำนะคะวันนี้ว่าจะไปดูเสื้อผ้ามาให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมค่ะ เผื่อจะมีอะไรสวยๆเนาะ อันนี้ช่วงนี้ก็ไปช่วงที่ยืนรอรถเมล์นะคะ ไปรอรถเมล์สาย140เพื่อที่จะไปประตูน้ำนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังนั่งอยู่บนรถเมล์อยู่บนทางด่วนค่ะ ก็เลยนำภาพเมืองหลวงให้กับพ่อแม่บางท่านได้เห็นได้ดูเนาะ หรือบางท่านไม่ได้อยู่ในเมือง ว่าบรรยากาศตอนนี้ ในกรุงเทพเป็นยังไงกันบ้าง มีแต่ตึกนะคะมีแต่ตึกเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มาประตูน้ำเขาก็เริ่มจะเก็บร้านกันแล้วนะคะเลยได้ถ่ายนิดนึงเพราะว่าคนเยอะเนาะ แล้วก็หลังจากเสร็จแล้วก็เดินมาอีกไกลนะคะซื้อของเสร็จแล้ว เดินมาขึ้นรถเมล์ขากลับไกลมากๆหมดเรี่ยวหมดแรงเลยค่ะวันนี้ กลับมาถึงบ้านนี่คือระโหยโรยแรง ต้องนั่งนอนดมยาเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็คนนี้ก็มานั่งให้กำลังใจแม่ แม่กำลังนอนดมยาอยู่ เหนื่อยมากเลยนะคะวันนี้ มีอาการเยอะเลยทั้งจะอ้วกทั้งเวียนหัว งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ กับบอกเล่าเรื่องราวของวันนี้ที่วันนี้เราทำไปทำอะไรมาบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่รับดูรับชมนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้าถึงจะให้ดูสินค้าค่ะเพราะว่าแม่กิ่งยังไม่ได้ทำสินค้าลงเนาะ เหนื่อยมากเลยค่ะก็เลยยังไม่มีแรงที่จะทำ ดูทองพูนไปก่อนครับ
ช่วงที่เหนื่อยแล้วก็พักก็เนี่ยค่ะ ก็ถือโอกาสทำคลิป ส่งพ่อแม่ FC ด้วย เพราะว่าก็กลัวพ่อแม่ FC ทุกท่านจะคิดถึงเด็กๆเนาะ เพราะว่าวันนี้กว่า เย็นเลยที่คลิปเรากว่าจะออก แล้วก็นี่บุญช่วยครับ บุญช่วยก็ให้กำลังใจแม่เหมือนกันครับ เล่นเขาอยู่ พันแม่อยู่เนี่ยค่ะ งั้นแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับหันหน้ามาก่อนลูก หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาโชว์พ่อแม่ก่อนเร็วหันอีกทีนึงหันอีกทีนึง รู้เรื่อง <laughs> แค่นี้ค่ะ